ทุกคนครับวันนี้ผมมีร้านอาหารสุดแซ่บในเชียงใหม่มาแนะนำร้านนี้ชื่อว่าแซ่บอีหลี at เชียงใหม่ครับร้านบรรยากาศชิลๆตอนเย็นในเชียงใหม่สูตรตำหรือยำแท้จากอีสานราคาไม่แพงเริ่มต้นแค่ 45 เอง อาหารที่สั่งมาแล้วนะครับหน้าตาน่าทานมากๆแถมราคายังไม่แพงอีกด้วยถ้ามาแนะนำเป็นตำเกาเหลาปูม้าเลยนะครับเนื้อปูม้าของเขาสดแน่นเด้งแล้วก็อร่อยมากๆเมนูนี้ผมติดใจสุดๆเลยครับใครสายทะเลผมแนะนำตำเกาเหลาทะเลรวมเมนูนี้จัดเต็มสารพัดหอยกุ้งหมึกและแมงกะพรุนเลยครับขอบอกเลยว่าฟินมากถ้ามาบอกเลยว่าต้องสั่งทีเด็ดต้องนี่เลยยำหอยนางรมครับทุกคนดูนี่สิครับหอยนางรมตัวใหญ่มากๆกินกับหอมเจียวและกระถินเป็นอะไรที่โคตรแซ่บเมนูตำแซลมอนของที่นี่สดมากๆลายเนื้อยังสวยและยังฉ่ำเด้งที่สุดเลยครับเนื้อนุ่มละมุนลิ้นบอกเลยว่าโคตรอร่อยที่ห้ามพลาดเลยก็คือตำกุ้งสดนะครับทุกคนกุ้งตัวใหญ่เนื้อเด้งรสชาติตำของร้านคือ the best เลยครับทานกับคอหมูทอดจิ้มแจ่วหอมๆเนื้อฉ่ำๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้บอกเลยว่าฟินมากๆตำไข่เค็มเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบครับร้านนี้เป็นสูตรตำอีสานแท้ที่อร่อยทุกเมนูเลยครับทุกคนนอกจากตำแล้วเมนูยำก็แซ่บไม่แพ้กันวันนี้ผมสั่งเป็นยำหมูยอนะครับบอกเลยว่าเด็ดมากหมูน้ำตกร้านนี้ก็แซ่บสุดๆครับครบเครื่องอีสานแท้ผมชอบมาก location ร้านอยู่ในเมืองเชียงใหม่ใครก็มาได้สบายๆเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นมาก่อน1 ทุ่มที่ร้านรับฟรียำหรือตำ1จานถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับและยังมีชั้น 2 ให้นั่งด้วยร้านเปิดตั้งแต่6โมงเย็นถึงตี 5เลยครับใครกำลังมองหาร้านอาหารแซ่บๆบรรยากาศดีแนะนำร้านแซ่บอีหลีเชียงใหม่แล้วมากันเยอะๆนะครับ